การซื้อประกันชีวิตแบบผ่อนชำระสามารถทำได้ทั้งผ่านบริษัทประกันโดยตรง และผ่านบัตรเครดิต ซึ่งแต่ละวิธีมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันดังนี้ เราจะไปดูกัน การผ่อนกับบริษัทประกันโดยตรง ข้อดีคือไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ไม่มีดอกเบี้ยหรือค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม สามารถเลือกงวดการผ่อนที่เหมาะสมตามเงื่อนไขของบริษัท อาจมีโปรโมชั่นและส่วนลดจากบริษัทโดยตรง ส่วนข้อเสียคือ เงื่อนไขการผ่อนอาจจะไม่ได้ยืดหยุ่นเท่าบัตรเครดิต แน่นอนครับ เขาเป็นบริษัทประกัน สอง หากจ่ายล่าช้า อาจมีค่าปรับหรือหมดความคุ้มครองได้ สาม วิธีการชำระเงินอาจจะจำกัด เช่น ต้องโอนเงินหรือตัดบัญชีอัตโนมัติเท่านั้น คราวนี้เรามาดูการผ่อนผ่านบัตรเครดิตกันบ้างนะครับ ข้อดีคือสามารถเลือกแบ่งจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเลือกผ่อนชำระระยะยาวได้ ได้รับสิทธิพิเศษจากบัตรเครดิต เช่น ได้คะแนนสะสมหรือ แคชแบ็ก เครดิตเงินคืน สามารถควบคุมกระแสเงินสดหรือวงเงินที่เอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัวเรื่องอื่นได้ และข้อสุดท้าย มีความยืดหยุ่นในการชำระเงิน เช่น เดือนไหนที่ค่าใช้จ่ายเราสูงเกินไป เราสามารถเลือกที่จะชำระขั้นต่ำได้ในส่วนของบัตรเครดิต มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย ข้อเสียของการผ่อนชำระกับบัตรเครดิตหากเอาไปเปรียบเทียบกับการผ่อนตรงกับบริษัทคือ หนึ่ง อาจจะมีดอกเบี้ยหรือค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม หากไม่ได้มีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สอง วงเงินของบัตรเครดิตจะถูกตัดออกไป สาม แน่นอนครับ ทุกคนรู้ดี หากค้างชำระอาจถูกเรียกเก็บดอกเบี้ยสูงจากธนาคาร ดังนั้นเมื่อทราบข้อมูลแล้ว คุณก็เปรียบเทียบวิธีการผ่อนชำระให้เหมาะสมกับตัวคุณเอง ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ เน้นตัวเราเป็นหลัก ยังไงคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ